เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจรักเหรียญสงขลาทุกคนนะครับ ก็เมื่อวันศุกร์นะครับที่ผ่านมาผมก็ได้ซื้อเหรียญ ห้า บาท ปี สี่สิบ นะครับมา หนึ่ง เหรียญ วันนี้ก็เลยจะมาถ่ายคลิปนะครับให้เพื่อนๆดูว่าเหรียญนี้มันมีราคายังไงนะครับ แล้วก็วิธีดูเหรียญเบื้องต้นนะครับ เราต้องดูยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆเหรียญนี้คือเหรียญ ห้า บาท ปี สี่สิบ นะครับ เป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนธรรมดานะครับ ก็จุดสังเกตนะครับหลักๆเลยก็คือแค่เป็นปี สี่สิบ เท่านั้นเอง เหรียญนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าผมซื้อมาในราคา หกพัน บาทนะครับ เนื่องจากเป็นเหรียญ ที่ผ่านการใช้น้อยมากนะครับ จุดสังเกตเลยนะครับ เพื่อนๆดูตามนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงหัวของใบไม้นะครับ ดูเส้นกระเบื้องนะครับ ตรงนี้จะไม่มีเส้นกระเบื้องหนึ่งเส้นนะครับ จะเว้นว่างอยู่นะครับ เลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์จะเป็นเลขกลมๆเลยนะครับ ก็จะมีการแก้โดยการเอาปี สี่หนึ่ง มาเจียนะครับ แล้วก็แต่งเป็นเลขศูนย์นะครับ อันนี้ดูรายละเอียดนะครับ จุดหลักๆสองจุดนี้นะครับ เลขศูนย์กับตรงขีดตรงหัวใบไม้ตรงนี้นะครับ ถ้าสภาพผิวสวยๆแบบนี้นะครับ ผมซื้อราคาเหรียญละ หกพัน บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญของผมเลยนะครับ ชื่อเพจรักเหรียญสงขลานะครับ เพื่อนๆท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งมาให้ผมดูได้นะครับ ด้านหน้าก็เป็น เหรียญปกตินะครับผม โอเค สวัสดีครับ